วันนี้ สิบสี่ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสันติวัน ตำบลสันต้นหมื้อ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ได้เลิกเริ่มต้นประเพณีสรงน้ำพระธาตุในเดือนเก้าเป็ง ประเพณีสำคัญของชาวเหนือ โดยทุกๆวัดจะมีการถือวันที่เหมาะสมในการเริ่มต้นสรงน้ำพระธาตุเวียนกันไปตามแต่ละวัดครับ เพื่อเป็นการสักการะและสรงน้ำพระบรมธาตุแสดงความเคารพและสักการะองค์พระบรมธาตุซึ่งเชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ การสรงน้ำยังเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมล้านนาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ การร่วมประเพณีจึงเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ผู้คนที่จะมาร่วมกันสรงน้ำพระธาตุด้วยการนำน้ำส้มป่อย น้ำอบ น้ำหอม ก็แล้วแต่เตรียมมาพร้อมดอกไม้ธูปเทียนครับ พิธีสงฆ์ก็จะมีการสวดมนต์ การทำบุญ การถวายสังฆทาน เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ประเพณีสรงน้ำพระธาตุที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ ก็อาจจะรวมไปถึงหลายๆภาคในพื้นที่ของประเทศไทยครับ เพียงแต่อาจจะมีธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติอาจแตกต่างกันออกไปบ้าง ผลบุญนอกจากจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสดชื่น เย็นกายสบายใจ ไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจแล้ว ก็ยังมีอานิสงส์ทำให้ได้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นดุสิตเลยทีเดียว ผู้ใดที่ได้สรงน้ำพระ ผู้นั้นก็จะพ้นจากทุกภัยทั้งปวง นี่คืออานิสงส์ของการสรงน้ำพระที่เป็นคติความเชื่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีโรงทานที่ญาติธรรมได้นำอาหารต่างๆมาบริการแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มบุญกันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีการขับร้องกลอนซอ ซึ่งเป็นการประชันไหวพริบระหว่างคู่ชายหญิง ขับขานโต้ตอบกันเป็นบทกลอนให้เข้ากับทำนองปี่ซอ การสรงน้ำพระธาตุถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยครับ